ครับทุกคนวันนี้อยู่ช่อง RRTTVR ซึ่งวันนี้เราจะมาเที่ยวทริปกันนะครับผมว้าวนี่คือรายการใหม่ รายการ เที่ยวทุกอย่างบนโลก หรือเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่ทุกคนคอมเมนต์มา ช่องอะไรก็ได้มาคอมเมนต์ผมทีนะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่สิงห์บุรีเพื่อไปซ่อมจักรยานผมกัน แม่งพังไอ้โอเค โอเค โอเค งั้น เจอกันตอนรถออก ตอนนี้ฝนตกด้วยบายตอนนี้รถได้ออกแล้วแล้วพ่อผมไปไหนไม่รู้เหมือนน่าจะไปเปิดประตูนะจักรยานอยู่ข้างหลังโอเค ไปชมกันต่อนะจะโอเคมาแล้ว โอเค ไปดูต่อเอ
ตั้นสวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
โอเค ตอนนี้ใกล้ออกรถละฝนตกโอ้ฮะโอเค งั้นตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน เออโอเคน่าจะน่าเบื่อมาดูระบบของรถกันดีกว่าเห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหมเห็นไหมเห็นมือนี่ไหมเห็นปะมีกล้องด้วยลองในกล้องไหมอยากเห็นตัวเองในกล้องไหมทำไมโทรศัพท์อยู่ในกล้องอะไรเห็นปะเห็นปะเห็นปะเนอะเห็นตรงนั้นไหมเห็นกล้องนั้นไหมเห็นกล้องโอเคเอ้ยเดี๋ยวไปเจอกันต่อสั้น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 โอเค ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกเรียบร้อยแล้วใครโอ้ยังเอวโอ้โอ้เออเออเออฝนตกอะไร อะไร ว้าวเว้ยโทรศัพท์สั่นเออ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 โทรศัพท์สั่นโอ้โอ้โอ้โทรศัพท์สั่นโอ้โทรศัพท์สั่นอย่างเงี้ยเนี่ย
หนูก็ถือแน่นๆดิถือดีๆดิ
โอ้โอ้รถหายไปเลย
ไม่ต้องถือจ้อขนาดนั้นหรอก ถือถอยมาหน่อยก็ได้
เนี่ยครับไรเดอร์
บังกระจกข้างพ่อหนูบังกระจกข้างพ่อพ่อมองไม่เห็นกระจกข้าง
เว้ย
เออหนูขึ้นไปนั่งพิงเออขึ้นไปนั่งพิงดีๆนั่งพิงขัดสมาธิดีๆเออนั่งพิงนั่งขัดสมาธิดีๆเออนั่งมัน
โอ้ย เว้
นั่งให้มันมั่นคงอ่ะเออแล้วก็จับอย่างเงี้ยถูกต้อง
ย โอเคตอนนี้โอ้สั่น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 
มันก็สั่นปกติอยู่แล้วเพราะว่ารถมันสั่น เพราะเราขับรถอยู่
ปืดปืดปะตะปิมตะละเลวตะละลาปืดปืดปะตะติมปะละเลวตะละลา เว้ย เที่ยวที่เกือบ เที่ยวที่เกือบทั้งหมดโว
อีก 400 เมตร้เลี้ยวขวา
เอ้ย ไม่ปุ่มเลยสิ เอ้ย โอเคตัดภาพไปต่อไป หอไอเฟลแบบใหม่ มันหออะไรอ่ะพ่อบอย ตรงนั้นมันหออะไรอ่ะ
ขับต่อไปอีก 8 กิโลเมตร
ไหนคือหออะไร
เฮ้ยอีสิ
มันคือปล่องควันลูก
ครับ เหรอ
ปล่องควันโรงน้ำแข็งเก่าครับ
โอเค ว้าวนะเว้ย อยู่ในน้ำทะเลเลยอ่ะ เฮ้ยไงครับ ตอนนี้คือกำลังจะไปที่ร้านซ่อมจักรยาน อยู่ข้างหลังจักรยานสั่นไปหมดแล้ว เฮ้ย ร้านซ่อมจักรยานก็อยู่สิงห์บุรีไม่ไกลมาก เพราะตอนนี้ก็อยู่พักกระถัน ใกล้ ใกล้จะเชิงกัดแล้ว ใช่ไหมพ่อบอย จะเชิงกัดแล้ว บุยบุยบอดาบิมตาละเลวตาละลาปือปือปาตะบิวะ ถึงบางระจันอยู่แล้วเนี่ย
ยังไม่ถึงวัดปางเลยลูกไปสิงห์มาจันได้ไงครับ
เฮ้ยแป๊บเดียวนะ สิงห์บุรีก็ตรงไป เหมือนจะเจอไฟแดงไง ตอนฝนตกยังมีคนขับมอเตอร์ไซค์ออกมาข้างนอกอยู่เนี่ย
นี่ครับ
ไม่เอาร่มกันมาด้วยเอ้ย ทำไมมันคุ้นๆหน้าคนนี้ โอเค ไฟแดงเลย สั่นไปหมดแล้ว โอเค รอต่อไป พาไปเขียวแล้วไปเขียวแล้ว วู้ เขียวแล้วรีบไปไม่งั้นเดี๋ยวแดง รีบไปเลยเดี๋ยวแดงว้า เว้ย เอ้ยจะบอกฉันแล้ว ที่เชิงกัดก็มีคนปั้นหุ่นเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย โว้วันนี้มีตลาดด้วยฮะวันอาทิตย์ เว้ย เว้ย
วันอาทิตย์นัดที่ไหนนัดวัดปางเนี่ยเหรอ
ใช่ เว้ย
หรือเราจะ
ฮะ
ตลาดนัดดี
ไม่เอา KFC
KFC มัน พ่อไม่เคยไปซื้อดิลูก
ดิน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 พ่อบอยไม่รู้ทางเหรอ
ไม่รู้เขาวที่แล้วอาแมนไปซื้อให้ไง
อ๋อเดี๋ยวเล่นบอกเอง
แล้วหนูรู้เหรอ
รู้ก็
ก็อะไรบอกดิ
พ่อบอยเคยพาเล่นไปร้านหมอปะล่ะ
ร้านหมอไหนพ่อไม่เคยพาหนูไปร้านหมอ
เดี๋ยวเล่นบอกมันเป็นร้านที่มีสตาร์บัคอะ ทศกัณฐ์
แล้วหนูเคยเข้าไปซื้อไหม
เคย
หนูสั่งเองได้ใช่ไหม
พี่สั่งให้ อันตัวเราคือทศกัณฐ์พระราชาแห่งกรุงลงกา
สตาร์บัคคืออะไรวะตรงไหนวะ
เอ้ยไม่เก่งภาษาเจรจาให้เพเราทำอะไรนะป้าก็ขออธิบายให้พ่อฟังไปเฮ้ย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 สั่นเหมือนเดิมอันตัวเรานั้นคือทศกัณฐ์พระราชาแห่งกรุงลงกา เอ้ยไม่เก่งภาษาเจรจาให้เพเราะเท่าไรนะ ข้าไม่เคยจะร้องเพลงรักมือรู้จักข้าไม่เคยจะร้องเพลงรักท่านจะรักร้องไปเพียงก็แต่จะเอิงเอิงเอยอยู่ว่ามันพูดว่ามันเจย โอเค อุ้ย อุ้ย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 แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว โลมาจะเสร็จแล้วครับโลมาจะเสร็จแล้วครับ โลมาจะเสร็จแล้วครับ โลมาจะเสร็จแล้ว โลมาจะเสร็จแล้ว โลมาจะเสร็จแล้วครับโลมาจะเสร็จแล้ว เฮ้ย ปืนปตปิมกันเรียกแต่ละ รู้จักมีเบลลอสไหมรู้จักมีเบลลอสกันไหมเบลลอสอะเบลลอสอะสมองเน่า เฮ้ยนี่มัน ลาวากัสตูโนสตูนิตาปตปิม ว่าเจ้าโอ้ยตัว อะไรวะเนี่ย
ยังอัดวิดีโออยู่เหรอ
ใช่
อัดใช่ไหม
เมื่อกี้มันตัว
ใช่อัดวิดีโออยู่ใช่ไหม
ใช่ มันคือตัวหออี ตัวเงินตัวทองข้ามถนน
ใช่
แต่โคตรตลก เมื่อกี้มันคือบอมบาร์ดีโรคโคดิโล ทุ่ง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 สองวโอ้ยชิมแปซินีบานานีนี่ ว้าวว้าวว้าว ถนนไหมถนนไหมโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว no วัดนั่นมันแลมโบกินี่นั่นน่ะ ไม่น่าใช่ no โปรด hotspot no hotspot no เนี่ยที่อ่านดู no hotspot no no hotspot ดิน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 เดี๋ยวนะ ตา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 สอง นั่นนั่นนั่น ละวะกัสตูสตูดิด เฮ้ยนั่นมันสีส้มมันคือ ดิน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 ดุนมาดินดินดุน บางละจันบางละจันบางละจันมิอาจยืดอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12ถึงบางละจันแล้วใช่ไหมเนี่ย ว้า ว้า อู้อู้อู้ โอเค ตัดภาพแป๊บดินดินดินดุนมาดินดินดินดุน ถ้าเห็นคำว่า เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเลี้ยวซ้ายเลยนะครับตอนตรงไฟแดง
แล้วถ้าเราจะไปทางขวาจะเลี้ยวซ้ายไปทำไมอ่ะ
ถ้าจะไปทางซ้ายก็เลี้ยวซ้ายเลยกัน แม่น้ำน้อยเตาเผาแม่น้ำน้อยไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่างละ อันนู้นที่ชื่อกัดอันนี้แม่น้ำน้อยมาแล้ว
เนี่ยแม่น้ำน้อยให้ถูกแล้ว
ว้า ว้าว้า แต่มันเป็นแม่น้ำน้อยเนี่ยโอเคไปได้ละ ไม่มีป้ายใช่ไหมไม่มีป้ายเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดจะแวะเลี้ยวขวา
ไฟเขียวอะครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟแดงตรงนั้น ไม่เป็นไรหรอก อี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 นี่คือที่สิงห์บุรีใครจะมาเที่ยวก็เที่ยวได้ เอาจริงอยากให้มีคนดังมาเที่ยวบ้างนะแต่ไม่มีใครมาเลยอีอีอี ไอ ไอ เฮ้ยเนาะ คลิปนี้จะโดนแบนไหมเนี่ย ว้าว
ลูกพูดเพราะๆดิครับลูก พูดเบาๆอ่ะพูดเบาๆพูดเพราะๆ
บูดิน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 ดุนมาดินดินดินดุน
ใช่ ถ้าไม่อยากให้โดนแบนลูกหนูก็ต้องอย่าพูดคำหยาบถูกไหมครับ
รู้แล้วรู้แล้วแต่พูดคำหยาบแต่เดนเซนเซอร์ไว้ก่อน
ครับเจ๊ครับ รู้แล้วรู้แล้วได้ไงครับพูดกับพ่อต้องมีหางเสียงเลยนะครับลูกชาย
หอไอเฟลขนาดย่อมไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
คำที่พ่อสอนได้ไหม
ได้ครับ
จำได้ว่าไง
<laughs> จำไม่ได้
จำได้เรื่องอะไรพ่อยังไม่บอกเลยเรื่องอะไร
จำไม่ได้อะไรอ่ะ
พ่อยังไม่ได้บอกเลยเรื่องอะไรหนูจำได้แล้ว ลองบอกได้ว่าเรื่องอะไรจำได้ว่าไงฮะ
ไม่รู้ ก็จำได้แล้วกันนะพ่อ
จำได้ว่าไงครับลองบอกว่าดีว่าจำได้ยังไง
ก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรไงก็ไม่รู้จะตอบเรื่องอะไรดี
เอ้า แล้วหนูจำได้ยังไงล่ะครับ
เนี่ย พอบอแถว
เห็นไหม
พอบอแถวแถวเนี้ยแหละที่เจออเมนอ่ะมันคงไม่ใช่แถวๆนี้หรอกคือไปอีกไม่กี่เมตรอะไรก็เจอ
เจอแมนได้ยังไง
อเมน
อาแมนไปเมื่อวานมาไหนกัน
ฮะ
ตลาดนัดไหไม่ใช่เหรอ
เมื่อวาน
เจอแมนใช่ไหม เจอแมนที่ไหน
ก็ประมาณตรงนู้นอ่ะ
ไม่ใช่ที่ไหนที่สิงห์หรือว่าที่ตลาดนัดไห
สิง สิงสิงอุ้ยน้ำมันเดี๋ยวฮักสไปเดอร์แมน
เจอเดี๋ยวเจอยังไงเจอสวนทางกันหรือว่าไง
ส่วน
ขี่ตามตูดกันมาแมนแซงไป
ไม่อแมนไม่ได้แซงอแมนขี่ตับตูดเด่น
ทำไมขี่อะไรรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถอะไร
รถใหญ่ไง
กระบะเหรอ
เว้ย
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแมนขี่ตูดมา เหรอ
ไม่ตอนแรกแบบเห็นรถแล้วเด่นก็ไปแซงแล้วพอมองอีกทีนึงเอ้าอเมนนี่หว่า
อ๋อตอนแรกอาแมนขี่มาเรื่อยๆแล้วเด่น
ใช่ แล้ว
พิษก็เลยแซงขับแซง
พิษขับแซง อ่ะฮะ
เด่นก็เลยหันไปมองว่าใช่ไหม
ใช่เด่นเด่นตอนแรกเด็กก็คิดว่าไม่ใช่หรอกแถวแถวศาลามันจะมีศาลา
สรุป อ๋อนึกออกแล้วนึกออกอ๋อ พอพิษขับแซงเด่นก็เลย หันไปมอง
ใช่
ให้แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
ใช่
สรุปแล้วคือใช่
ใช่เนี่ยแถวแถวนี้เลย
นู่นศาลานู่นขวามือโค้งนะนู่น
ใช่ใช่ใช่
มันต้องโค้งไปก่อนจะมีศาลาสาม
ศาลา ศาลา ศาลาที่มันมีแบบป่าเยอะๆอะ
เออศาลาสามแยกอ่ะ
น่ะตรงนั้นเห็นปะ โอเคโอ้โห
นี่
โหเห็นไหมไหม
แล้วก็ไปเจอกันที่ตลาด
เป็นท้องฟ้าเป็นสีชมพูฮะ
ไหอีกเหรอ ไปเจอกันที่ตลาดไหอีกเหรอ
หายหายหาย
ไหสี่หูอ่ะเจอป่ะ
นี่มันได้เป็นตลาดนะ
เอาเมื่อวานแล้วเมื่อวานซื้อทุเรียนที่ไหน
อ๋อตลาดเอาตลาดอะไรสิหัว
อ่ะหนูซื้อทุเรียนที่ไหน
ใช่ ก็ตลาดอะไรอะแต่ว่า
อ่ะหนูซื้อพัดลมที่ไหน
พัดลมพัดลมที่ห้าง
พัดลมที่ไหนนะ
ห้างห้างเว้ย
ห้าง
บะเดยบะเดยหลังห้างซื้อหลังห้าง
อ๋อนี่คือไป KFC ห้างไชยแสงไงเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่
โอ้ยตายที่จอดรถไม่มีเนี่ยลูก รถกระบะไม่มีที่จอดรถเลยลูกชาย
หลังห้างไง
หลังห้างมันจอดได้เหรอลูก
จอดได้มีคนจอดเต็มเลยหลังห้าง
พ่อไม่เคยไปจอดรถกระบะถ้ามอไซค์อย่างอื่นพ่ออย่าง
มอไซค์หลังห้างนะ
หลังห้างนี่คืออะไรจอด ติดชิดฟุตบาทเลาะฝั่งขวานี่คือ คลองแม่น้ำเจ้าพระยาถูกไหมเขื่อน
ใช่
แล้วจอดหน้าหลังห้างจอดอยู่บนถนนชิดฟุตบาท
ไม่ใช่มันมี
มันมีทางเข้าไว้เหรอลานจอดรถเหรอ
ใช่ ใช่เวลาจอดรถ เว้ย
แล้ว KFC มันอยู่ในห้างหรือว่าอยู่ข้างนอก
อยู่ในห้างจริงมันจะไปอยู่ข้างหน้าห้างแต่เราต้องไปจอดหลังห้างเลยข้างหน้าห้างมันมีแต่รถมอเตอร์ไซค์จอด
จอดหลังห้างเขาที่จอดรถหลังห้าง
ใช่แล้วก็ไป KFC หน้าห้างต่อ เว้ยรถบรรทุก เฉียวหน้าเลย
นี่แหละพ่อขับรถแบบนี้แหละ
บูดิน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 ดุนมาดินดินดินดุนโว้ รถเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่รถคุณสมชายหรือเปล่าว่าป้ายทะเบียนเดียวกันเลย
อย่ามั่วลูก
เลขทะเบียนเดียวกันน่าจะใช่แหละ
เลขทะเบียนอะไร
ก็เลขเดียวกันนะมอง
เลขอะไรล่ะครับ นะคอยพ่อฟัง
ไม่ทันอ่ะ
มองไม่ทันแล้วเลขเดียวกันได้ไง
ก็เห็น
หนูมั่ว
ลางๆลูกชิ้นทำไร
เลขรถครูสมชายเลขอะไร ทะเบียนรถครูสมชายเลขอะไรครับ
จำได้ลางๆ
เห็นปะ อะไรที่เราไม่แน่ใจอย่าบอกว่าใช่ลูก
เบยเบยเบยเด้อโอ้
อะไรที่เราไม่รู้ เราต้องบอกว่าไม่เราต้องบอกว่าไม่รู้อะไรที่ไม่รู้คือไม่รู้
เลิกคลิปกี่นาทีแล้วเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวนะ
นี่คลิปหนูจะลงอะไร YouTube หรือลงอะไร
YouTube อ่ะ
มันได้กี่นาที
โอ้ YouTube กี่นาทีก็ได้มันจำกัด24 ชั่วโมงยังได้ คือดูแบบตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะ ตั้งแต่ตอนเช้ามายันกลางคืนอ่ะ <laughs> จบเลยอ่ะ24 ชั่วโมงเลย คือมันจะใช้ก็จะแวะโอ้ยแก๊งขับรถปั๊มเหรอ แก๊งขับรถ มีเด็กแว้นมาแถวนี้ด้วย
ไบบิ๊กไบค์ไม่ใช่เด็กแว้นลูก
<laughs> เด็กแว้นบิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์ไม่ใช่เด็กแว้นลูก กลุ่ม
แก๊งขับบิ๊กไบค์เที่ยวดิ
มันเป็นกลุ่มบิ๊กไบค์ลูก
กลุ่มที่ใช้รถแบบโบราณ ตุ้มอีกแล้ว ทำไมมันมีป้ายหาเสียงเยอะจังเลยวะเนี่ย ว้า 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 โอ๊ย เออ เออโอ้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 ใส่น้องตายตาย เออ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  ว้าวร้านอะไรวะเนี่ย เออ บิ๊กไบค์แล้ว What the heck เออ ตัดไฟเขียว โอ้ยโอเคโอเคโอเค
ตำบลเชิงกัดคืออะไรพ่อไม่เข้าใจ
ตำบลไง
เออตำบลเชิงกัดมันมีอะไรไฟแดง
ใช่
ตรงไหนอ่ะ
ตรงที่จะไปแบบ ตรงทางไปโรงพยาบาลอะ
แยกไหเหรอ แยกไหหรือแยกชันสูตร
แยกชันสูตร
แยกชันสูตรมันเชิงกัดที่ไหนล่ะ
แยกไข่เชิงกัดปะ ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อบอย ที่แบบทางจะไปโรงพยาบาลบางระจันนะ
สี่แยกวัดปางอ่ะชัดแยกชันสูตร เชิงกัดอะไรอะลูก
อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้
สี่แยกบ้านเราใช่ไหมสี่แยกบ้านอาบอลนั่นถูกปะ
อ่าฮะ ตรงนั้น
เชิงกัดที่ไหนอะลูก
ตรงนั้นคือมันจะมี ไฟ แดงไฟเขียวใช่ปะฝั่งข้างหน้าตรงนั้นจะไปก่อนใช่ปะล่ะ
เรามาจากไหนอะ
คือเรามาจากผักถันใช่ปะ
เรามาจากบ้านเราใช่ไหม
ใช่ แล้วฝั่งข้างหน้าพอไฟแดงอะข้างหน้าก็จะเขียวก่อน แล้วก็จะได้ แล้วข้างหน้าก็จะได้ไปก่อน แล้วก็เราก็จะได้ไปทีหลังอุ้ย แล้วเราจะมากับเสียบล้อเอ้ยตรงนี้แหละ พ่อบอยตรงนี้แหละที่เข้าไปหาหมอ
เดี๋ยวเราต้องวิ่งตรงไป
ลงไป
วิ่งตรงไปนี้
ตรงไปทำอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะแล้วเราจะไปทางไหน ไปทางไหนบอกดิ
ก็ต้องไปทางนี้
อ้าวเป็นไง
ไปไปไปเขียวแล้วโอ้เขียวแล้ววะ
เราต้องตรงไปถูกปะ ดูทางก่อนบอกทางพ่อด้วย
พ่อบอยไม่เคยมาใช้แสง
พ่อไม่เคยมาห้างใจแสงลูกชาย เพราะบอยไม่ได้อยู่ที่บ้านลูก
โอ้ยสิงแน่แน่แน่เวอร์เลียว
ฮัลโหลครับ
ไม่ติดลิขสิทธิ์
อ๋อว่าผมถามดูเฉย
เมื่อกี้ติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์
อ๋อไม่ใช่แล้วพี่เอาหนูมายัง
ขอหยุดคลิปไว้แป๊บนึงนะพี่
อ๋อนึกว่าถ้ายังไม่เอาก็ไม่เป็นไรเอามาแล้วใช่ไหม
ให้ติดลิขสิทธิ์แล้วเย้
โอเคโอเคถ้าเอามาแล้วก็โอเคพี่
โอเค พร้อมใช้ ตึงเกลือเป็นชอยเชอตัวนี้
พี่วานพี่ย่างให้ผมเลยได้ปะ
จะใจผู้ทุกต้องไม่ใช่คนแบบนั้น ละมา
พี่จะกลับยังไง
ละมาหน
ฝนตกฝนหยุดยังอ่ะ
ละมากะตะกะสงละบละกะสตูนีสตูนีตาสตู
ฝนหยุดยังอ่ะ
สตูนีตา ตะละเลวตะละลาปรปร
อ๋อโอเคโอเคพี่
ปะเพียนตะเทียนเทียนเทียนละมาเฮียนมันเป็นควายยังไงไอ้เฮีย
ประมาณ
นี่
เดี๋ยว5 โมงอ่ะ
ตายแล้ว แต่
ครับครับครับ
ขอตัด
ถ้าใครอยู่บ้าน
ของหลวง
ของหลวงถ้าเรามาขีดเขียนหรือทำลายของหลวงเราผิดกฎหมาย โดนจับเสียค่าปรับ
อ่ะรู้แล้วรู้แล้ว เมื่อไหร่จะถึงห้างเนาะจะได้ถ่ายรูปไปทำปกคลิปโอ้ ปกคลิปเอาเป็นในร้าน KFC ดีไหม
ดูเฉยมันดิ
โอเค หุบปากอีซิ วิไล7
นี่เหรอ
ฮะ
ใช่ป่ะ
เออนี่แหละบอย นี่แหละเข้าห้างมาแล้วโอ้ยคนขับมา โอเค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 ตัดภาพไปในคลิปตอนนี้เราอยู่กันที่ห้างไชยแสงโอ้โอ้โอ้รถมา โอ้
ถือดีๆดิ
ฝนตกอีกเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังจะเดินเข้าไปกิน KFC ตัดภาพก่อนกับร้านของชำ และตรงนู้นเสื้อผ้าเต็มเลย
เอาเดินจะ ขืนทำไมอ่ะ
ขืนแรกล่ะ และกูจะลืมบ้า
หรือจะกินไก่ย่างหรือกินห้าดาว
no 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 KFC
ห้าดาวได้ไหม
ขายอยู่
เดินได้แล้วอ่ะเดิน เดินด้วย
ตอนนี้ก็อยู่ในห้างโอ้โหเป็น เสียงดัง ก็ห้าง
เดินมาเดินได้เดินได้
โอ้ย แล้วจะจับอะไรหรอแค่จับมือก็พอแล้วไหม
ไม่จับมันก็ไม่เดินเลยดิ
ไม่เดินเลยเหรอ เฮ้ย ซื้อแค่สิ่งเดียวโอ้ โอเคตอนนี้ก็อยู่แถวแถวเสื้อผ้า ราคาพิเศษ นะเฮ้ยข้างบน เออ
อยู่ไหนอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน
KFC อยู่ข้างล่าง
ล่างใช่ไหม
ใช่
ล่างบนวันนี้
จบ วนเอาวน
ไป
โอเค สมมติว่าจะมีตัวหรือตาจี ใจ
ไม่หนูเดินแบบนี้หนู
เออ
เดิน
เฮ้ย เออเพลง